CGM48 สวัสดีเจ้า ค่ะพวกเราเป็นวงน้องสาวของรุ่นพี่ BNK48 นะคะ มาจากจังหวัดเชียงใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ค่ะก็ขอบคุณ TAT ก่อนเลยนะคะ ที่ให้พวกเราได้ร่วม collab ด้วยนะคะ ก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ เป็นโอกาสที่เราไม่ได้เคยทำมาก่อนเลยเนาะที่แบบ
ใช่
collab กับ บริษัทแบบจริงจังแบบนี้ค่ะ แล้วก็ช่วงก่อนนะคะ พวกเราก็เจอมลภาวะ PM 2.5 ที่เชียงใหม่ค่ะ แต่ พอได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นี้ก็รู้สึกว่าผิวแข็งแรงขึ้น แล้วก็ผิวดีขึ้นด้วยใช่
ใช่ค่ะ แบบว่า member ของพวกเรา CGM48 ทุกคนนะคะ ก็จะได้ลองใช้ product ของทางบริษัท TAT เลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันดีมากๆเลยค่ะ แบบว่าทุกคนรวมถึงแฟนคลับของพวกเราด้วยบางคนเขาก็มาตามแบบว่า เอ้ยเห็นพวกหนูติดตะกร้ากันอะไรแบบนี้เขาก็แบบว่า เอ้ยดีไหมดีจริงไหมอะไรแบบนี้ทุกคนก็แบบกดสั่งกันไปตามกันเลยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับพวกเรา CGM48 มากๆเลยค่ะ
คือตอนนี้พวกเรายังไม่มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นชิ้นๆ ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์อย่างจริงจัง
ใช่
เพราะฉะนั้นในอนาคตพวกเราก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังว่า
ค่ะ
เอ้ยเราอาจจะได้เป็นพรีเซนเตอร์สักชิ้นหรือเปล่าก็คงจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆ
<laughs> ใช่
เพราะฉะนั้นก็ฝากทาง TAT ด้วยนะคะ
<laughs>
ค่ะก็ตอนนี้เรามีซิงเกิลที่ 7 ค่ะ ชื่อเพลงว่า Love Trip ค่ะ แล้วก็ในซิงเกิลนี้จะมีเพลงรองอีก 2 เพลงค่ะ คือ Anti กับ Chance No Junban สามารถฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยนะคะ แล้วก็สามารถติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ เพียงพิมพ์คำว่า CGM48 ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ